โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมก็ขอยินดีทั้งต้อนรับทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับและ <laughs> บอกเลยว่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moe Day นั่นเองนะช่องนี้จะมาทำเกี่ยวกับการเล่น skin ให้ดูกันมากกว่านะหลายๆคนจะบอกว่ารีวิว skin เอาจริงรีวิว skin เนี่ยจะ ดูต่างๆเยอะแยะมากมายแบบว่าให้มาดูรายละเอียดอะไรเยอะกว่านี้ใช่ไหมแต่ช่องเราเนี่ยไม่ได้มารีวิวนะมันก็ออกเชิงแบบรีวิวกึ่ง กึ่งเล่นให้ดูนะครับแล้วก็อย่าคิดว่าเป็นช่องที่รีวิวเลยนะ <laughs> โอเคผมก็วันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของน้องตาบอดนั่นเองนะครับผมนะอืม หลายๆคนที่ชอบฟังผมเรียกน้องตาบอดใช่ไหม <laughs> อืมบอกเลยว่าเป็น skin กิลด้าจากพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นะครับผมนะใครที่เอ่อมาไม่ทันรอบแรกนะครับก็จะมีให้เลือกเอ่อกิลด้ากับดอนนั่นเองนะตอนนี้ผมก็จะเอา skin ของกิลด้ามาให้ดูกันก่อนนะอันนี้เป็นรหัสที่ ผมเนี่ยไปซื้อมาแล้วก็จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนดีกว่านะเออ rank ก็ค่อนข้างสูงกว่ารหัสหลักผมนะก็เลยแบบว่าอาจจะเจอฮันเข้มๆหน่อยจะได้ของน้ำผมนี้กันหน่อยเนาะอ้าอ้าว นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตานะครับของน้องกิลด้านั่นเองนะส่วนใครที่อยากจะเลือกน้องกิลด้าก็ดูกันไว้นะครับนะแอนิเมชันท่าทางต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะ หืมน่ารักนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูประดับด้วย อ่าเป็นกระกระต่ายและกระตุย <laughs> กระตุย <laughs> น่ารักเลย <laughs> โอเคนะโอ้ น่ารักครับผมดูกันได้ให้ดีนะครับว่าจะเลือกตัวไหนกันดีนะโอเคเอาว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเราเข้ามาในเกมแรกนะฮะเจอในส่วนของด่านนครไม่เคยหลับไหลนั่นเองเคาะไม้เท้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า hunter เอ่อที่เล่นกันมานานเนี่ยหรือว่าที่เขาแบบว่าใส่หูฟังนะแล้วก็แบบจับเสียงได้แม่นๆการเคาะไม้เท้าหนึ่งครั้งเนี่ยทำให้สามารถแจ้งเกมไปหา hunter ได้เลยนะครับนะเออ hunter สามารถรู้พิกัดเราได้นะฉะนั้นตอนเคาะไม้เท้าต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะถ้าเราคิดว่าจุดจู๊ไม่ดีพอพยายามอย่าไปเคาะนะไม่งั้นตายนะครับ <laughs> โอเคครับผมมาก็ปั่นไฟกันไปก่อนนะ ตามของใครอยู่ก็ไม่รู้ฮะ เอาผมมีการเสกกระจกมาแล้วครับผม โอ้เหมือนจะตามลักกี้กายแล้วผมว่าเมื่อกี้เหมือนเออเออจอผมกระตุกไปนิดนึงลักกี้กายได้ยิงปืนนะ โอเคขอไว้เท้ากันต่อผม อ่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอ้าวจิตรกรจิตรกรบอกว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายตกลงเขาไล่จิตรกรเหรอ <laughs> เอสกานะเกมที่แล้วเราเพิ่งรีวิวเอสกาไปเองนะอ๋อ เกมนี้เราจะได้โจมให้ถามก่อนถามใจเธอดูก่อนอุ้ยอุ้ยกระ กระจกมากระจกมาเดี๋ยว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 แม่เมลี่แม่เมลี่แม่เมลี่พับไม้ไปก่อนเลยพับไม้ไปก่อนเลยเห็นไหมไม้ตรงนั้นเราพับไปแล้วครับเห็นเนี้ยมันก็ต้องบังคับแมรี่เออเขาเรียกว่าอะไรนะบังคับแมรี่ ถีบไม้ไอ้กระโดดมาก่อนอืคิดไม่ออกจุกไปพูดไปคิดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เมลี่แม่เมลี่พับไม้ไปก่อนเลยพับไม้ใครขวาเอาอะเอาอะยังไงแม่เมลี่แม่เมลี่ผมโดดนะอันแน่ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกยังไงยังไงกระจกเหรอกระจกเหรอไม่ได้ไม่ได้แม่แม่แม่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาวะเอาไว้โอ้โอ้โหโดนหนึ่งเฮีย เราออกมาจากตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเขาบิงเก็บนะครับยังไงยังไงข้อไม้เท้าโชว์หนึ่งทีก่อนจังหวะนี้ยังไงฮะน้องกาบวชน้องกาบวชวิ่งออกมาตรงนี้ก่อนนะครับอ้าวยังไงแม่แมรี่ปลาบูของพี่อ่าฮะ แม่แมรี่อ้าวมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะยังไงยังไงโดดโดดโดดจริงโดดจริงไม่โดนไม่โดนโอ้โหเฉยเลยเฉยเลยว่ะยังไงโดดมาต่อยังไงฮะวิ่งมาต่ออ้าวแมรี่ปลาบูของเราแมรี่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคาของเราอ้าวยังก่อนยังก่อนตามมาก่อนนะตามมาก่อนนะก็มีเก็บแล้วแหละเอ้ยเฮ้ยยังไงก่อน เอาวะเอาวะน้ำลายย้อยเลยว่ะ เฮ้ยเฉียดไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าอุ้ยโอ้ว่าแล้วก็บิงเก็บจริงๆด้วยโอ้โห กับน้องกาบอดเนี่ยต้องบิงเก็บเลยเหรอ ใจร้ายว่ะ โอเคผมมาเดี๋ยวพามานั่งกันก่อนดีกว่านะอ๋อ โอเคระหว่างนั่งเก้าอี้เราเช็ดน้ำลายก่อนนะน้ำลายไหลเลย <laughs> เขาเรียกว่าจุกจนน้ำลายไหลอ่ะโอ้โหไม่กอด เฮ้ยเธอมาช่วยเราหน่อยเราไม่อยากโดนขายตาย เฮ้ยเราจูให้เธอทั้งสามกระจกเลยนะเว้ยเออมาช่วยก่อนอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาสองคนเลยว่ะโอ้โหสองคนหนึ่งใจว่ะเอาว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเอสกา นายนี่มันแบบโอ้โหวีรบุรุษจริงๆเลยว่ะเอาว่ะมีการปล่อยหมากลับไปด้วยฮะ เราอะเอาวางนี้อ้าเกือบโดนรถไฟชนอุ้ยเดี๋ยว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 เกือบแล้วเกือบแล้วกรีดแตกเป็นกระดาษเองสิข้ามหน้ากากมาก่อนเลยครับผมข้ามหน้ากากมาเร็วข้ามหน้ากากมาแล้วยังไงยังไงจะกระจกไก่หรือเปล่า กระจกหรือเปล่ายังไงเรายังไงเราอะเราอะยังไงเออกระจกแล้วเหรอกระจกแล้วเหรอยังไงยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนกระจกหมุนกระจก เดี๋ยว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 ยังก่อนยังก่อนแม่เมลี่แม่เมลี่อย่าทำร้ายหนูเฮ้ยเฮ้ยหนูหนูเป็นสาวกาบอดมาหาลำวงเล่นโอ้สวย โอ้เอาวะวิ่งฉีกกันกระดาษ เอ สี่ หนึ่งทีครับผมอ้าวเครื่องถอดรหัสเตรียมกันแล้วนะจังหวะนี้ยังไงแมรี่ของเรายังตามกันอยู่อะโอ้โหเอาวะไล่ตายแค้นกันจริงจังเกมมิ่งเกียร์จริงนะจังหวะนี้อ่าครับผมยังไงเอากระจกมาก็หลบหลบได้อะครับโอ้โหก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหทั้งคืนทั้งวันชื่นชมไม่สมฤทัยวะมาดิครับอ้าวมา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 ยังไงยังไงโดดหรือเปล่าโดดว่าอันนี้อันนี้อันนี้ โดดนะโดดนะโดดนะอันนี้ไปโดดก่อนอือตีไปเลยตีไปเลยสวยลงมาด้านล่างครับผม เราก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> แม่แมรี่อย่าทำร้ายหนู เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดดโดดนะโดดนะโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วหาหลุมแล้วไปแล้วไปแล้วกาจกมาแล้วจ้ะกาจกมาแล้วจ้ะโอ้เอาว่ะไม่น่ารอดนะมาอย่างนี้ก็เล่นไปแล้วครับผมเอาวะพี่แมรี่ปลาบู โดน <laughs> รออะไรอะ <laughs> โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างฮะก็จุ๊ไปนะเกมนี้ได้จุ๊ถือว่าโอเคเลยเอาจริงนะให้ผู้ชมหลายคนชอบเห็นผมจุ๊มากกว่าปั่นไฟอ่ะต่อให้เอาตัวปั่นไฟมาเล่นก็เถอะนะ โอ้โหเหมือนแม่แมรี่จะพาไปเต้นรำก่อนตายเนี่ยนะ <laughs> โอ้แม่โอ้โหแม่โคตรใจร้ายเลยแทนที่จะพาไปปล่อยหลุมนะ เฮ้ยเราจู๊ไปขนาดนั้นปล่อยหลุมก็บ้าแล้ว <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างฮะเกมนี้นะบอกเลยว่าบอร์ดกิลด้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าผมชอบนะกินน้องน่ารักมากเลยนะพอพอขาชุดนอนเนี่ยผมชอบมากเลยไอ้ว่ายังไม่ขาดใจเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปต่อเกมที่สองดีกว่านะเพื่อนๆไปกันนะครับ อ่าโอเคด่านที่สองมาเป็นในส่วนของโบสถ์สีชาตินั่นเองนะโอ้โหด่านนี้บอกเลยพี่เลยพี่เลยยังชอบอุ้ยเจอว่ะอันโตนิโออ่ะท่านผู้ชม โอ้เราจุกเราตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบว่า ฮันเตอร์ชอบไปเช็คก่อนนะแต่เป็นไปได้อยู่นะครับอ๋อครับผมเดี๋ยวเราปั่นไฟกันไปก่อน เอาพี่บอยไปก่อนเราโดนตีไปแล้วทีหนึ่งครับผม พี่บอยพี่บอยสู้ๆน้องปั่นไฟช่วยนะน้อง อ้าวโดนตีลงไปแล้วพี่บอยไหนบอกพี่บอยบอกจะมาอุ้มผมแกโอ้พี่บอยไม่รักหากันยาเลยไม่ได้นะแบบนี้นะ เอาวะพี่บอยนั่งแบบเท่ๆหนึ่งทีอ้าวอย่าช่วยฉันเลยนะคืออะไรอ่ะพี่โอ้โหอันโตนิโอโซนไกลมากนะ อ้าวโดนตีหนึ่งทีครับคุณหมอ เอาอย่างนี้ใครไปช่วยอ่ะอย่าช่วยฉัน what เอ้า เฮ้ยผมก็ไม่ช่วยเหรอ เฮ้ยอย่าช่วยฉันอย่าช่วยฉันหรออืมยังไงพี่บอย น้องบอดนี่อืมน้องบอดแบบสายแฟมไงเออน้องบอดสายแฟมไงไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โหอันโตนิโออ่ะก็มาดิครับโอ้โห คุณหมอก็โดนตีลงไปแล้วนะท่านผู้ชม เพื่อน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 ๆครับนั่นแน่นะ Magician ก็มาว่ะ เอาไงดีอะ เฮ้ย เอาไงดีอะเอาว่ะคุณหมอลุกขึ้นมาแล้วว่ะ เราไปไม่ได้นะ โอ้คือมันไกลมากนะมีหวังโดนโซนไกลแน่นอนนะเอาครับยังไงอะ Magician Magician จะช่วยได้ไหมโอ้ยช่วยไม่ได้ครับผม ช่วยไม่ทันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาออกมา เฮ้ยเฮ้ยไม้ของยังมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบล้มไม้ของยังมีอยู่มามาเราปั่นไฟก่อน อืมเกิดเป็น survivor เราต้องห้ามท้อผม <laughs> เกิดเป็น survivor เลยนะ เอาวะตั้งใจถอดรหัสก็เปี้ยงเอาไปหนึ่งที <laughs> ถ้าเกมนี้ผมไม่ได้จูนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เอาลงนะครับ แต่ว่าถ้าเกมนี้ผมได้จูนะก็นะครับนะ อาจจะมีจุดหลังคลิปหน่อยหรือว่าอะไรไหนต้องรอดูกันนะครับ ถ้าผมเอาลงเหมือนไปว่าได้จูนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงไหมคลิปเนี้ยเออพูดมาตั้งนานเนี่ยคือหลายคลิปแล้วนะผมพูดแล้วแบบ ไม่ได้ลง <laughs> พูดจะคอแหบคอคอแหบคอแห้ง อือหือ เอาว่ะ คุณหมอว่ะ คุณหมอนี่กลายเป็นนายอิฟไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> พกไทยแล้วโอ้โหโคตรดี เอาผมใช้แดงไปแล้วในส่วนไม่เชียนแล้วผม เอาครับจังหวะนี้ยังไงคุณหมอ คุณหมออย่าใช้แดงนะ อย่าใช้แดงนะ สวย คุณหมอไม่ใช้แดงนะ ยังไม่ล้มด้วย ไม่เชียนโดนจับไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผม ยังไงยังไงเอ่ย อ่ะคุณหมอหิวไปได้แล้วเขาไม้เท้าก่อนตั้งเอาไปหนึ่งที เดี๋ยวเราไปหลุมหลังเครื่องนะครับ หลุมหลังเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องของนักมายากลนะที่ผมจำได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพังตรงนี้ไว้ก่อน อืมสวยๆไปหนึ่งที <laughs> ไปเราปั่นไฟกันก่อนดีกว่า เอาอ่ะคุณหมออ่ะคุณหมออ่ะเอาอ่ะจังหวะนี้ยังไงอยากช่วยฉันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไงอยากช่วยฉันอีกแล้ว เอาครับผม จังหวะนี้คุณหมอครับผม ช่วยฉันหรือเปล่า โอ้ช่วยฉันนะผมอู้บล็อกไม่ได้ทุกเลยฮะโอ้สวยงามมากครับคุณหมอ เอาครับผมด็อกเตอร์ของเราหรือว่าเอมิลี่ไดเออร์นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปคูขายแล้วก็ต่อ ทีมนี้บอกเลยว่าน้องบอด run เครื่องแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย run เครื่องแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะ <laughs> โอ้โหคือปั่นอยู่คนเดียวเลยให้ตายเถอะโรบินฮูด หุยหุยโอ้โหนักมายากลล้มไปแล้วว่ะอืมสวยแล้วท่านผู้ชม ไม่เป็นไร พับไม้ไปก่อนเลยฮันโตมาเนี่ยมันจูไอ้ดูโอ้โหโอ้โหอันโตนิโออ่ะก็มาดิครับได้ทั้งคืนทั้งวันแหละเออหือทั้งคืนทั้งวันเลยนะตอน skill เต็มด้วยนะ <laughs> skill เต็มใครมันจะไม่รู้ <laughs> ไม่เอา โอ้ยน้องบอดข้ามช้ายตายโอ้โหเอาอะ เอายังก่อนยังก่อนเราเราปั่นต่อเลยนะเราปั่นต่อเลยนะ เราปั่นต่อปั่นจนชินแล้วน้ำตาที่ไหลก็ไม่กลัว เอาวะ เวลาเปลี่ยนเป้าหมายนะแต่ก็ไม่รู้เปลี่ยนไปไหนเหมือนกันนะครับ ยังไงยังไงเคาะไม้เท้าก่อนไหมเคาะไปหนึ่งทีโอ้ บอกเลยว่าเวลาเราเคาะไม้เท้าเนี่ย hunter รู้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะถ้าใครที่แบบใส่หูฟังดีๆหรือว่า แบบฟังเสียงเก่งๆเนี่ยคือเขารู้จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับถ้าคนที่เล่น hunter มาบ่อยๆเนี่ยเจอน้องบอดเยอะๆเนี่ยจะรู้เลยนะว่าแบบเวลาน้องบอดเคาะไม้เท้าแต่ละทีเนี่ย คือเขาอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่จะเดาพิกัดกันได้นะครับอ้าววะหัวใจเต้นแรงว่ะเอาวะมาแล้ววะ อันโตนิโอครับผมอันนี้คือเขาไม่รู้ว่าดูเครื่องสั่นหรือว่าฟังจากเสียงไม้เท้านะอ้าวยังไงอันโตนิโออันนี้อันนี้อย่างนี้เราต้องโดนละโอ้โดนเป็นทีนะแต่เราก็ sprint มาเลยครับผมเรา sprint มาเลยอันโตนิโอจังหวะนี้ยังไงครับผมยังตามหลังกันอยู่ว่า เราวิ่งฉีกมาทางนี้กันก่อนดีกว่านะแล้วคุณ คุณหมอไม่ไปเก็บเครื่องโบสถ์เล็กอะลูก <laughs> โอ้ยเครื่องโบสถ์เล็กอะเขาปั่นได้เยอะแล้วทำไมไม่ไปเก็บเรา เอาละอันโตนิโอเสียบิงไปกับเราแล้วนะครับนะ โอ้กับน้องบอดนี้ยังต้องบิงอีกเหรอโอ้โหนี่มันใจร้ายเกินไปแล้วนะ โอเคเราจะอยู่เกมนะเดี๋ยวเราวิ่งฉีกไปดีกว่านะหมอโจ้อยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคคุณหมอโดนไปหนึ่งทีนะเครื่องโบเนี่ยรู้สึกว่าตัวอะไรนะตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่ออะไรหมออ่ะปั่นไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วเขาผมงงอย่างนึงทำไมเขาไม่มาเก็บเครื่องตรงนี้ <laughs> งงอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องก่อน โอเคโอ้โหเห็นไหมเครื่องได้เยอะจริงด้วยอ่ะถ้าผมปั่นสุสานเสร็จตรงนี้เสร็จก็จุดเองแล้วอ่ะ เออคุณหมอนี่เล่นงงๆเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวผมโอ้โหในวันที่ฝนโปรยปลายมีฉันอยู่ตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดเอาวะเอาวะจะร้องเพลงอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่ไม่ครับร้องเพลงเป็นงั้นแหละนะ <laughs> ร้องเพลงคลายความกลัวโอ้โหเอาวะแม่งโคตรกดดันเลยนะตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะ คุณหมอนี่ยังไม่ลุกนะโอ้ลุกขึ้นมาแล้วนะ อ้าวอันโตนิโอเหมือนจะเป็นคนฟังเสียงเป็นด้วยนะ เฮ้ยฟังเสียงเป็นด้วยอ่ะ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วไม่ได้อยู่กับเรานะท่านผู้ชม เดี๋ยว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 หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงเอาว่ะ หายไปแล้วนะครับนะอ้าวอ้าวยังไงยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนอันโตนิโอตีใคร เดี๋ยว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 โอ้อันโตนิโอไล่คุณหมออยู่นะเดี๋ยวเรามาเก็บเครื่องตรงนี้ก่อนดีกว่านะโอ้โห เอาครับผมยังไงยังไงเราปั่นได้เยอะแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องปั่นขึ้นมาเลยนะ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วไม่เป็นไรนะเราต้องรีบปั่นแล้วเราก็รีบปั่นแล้วอย่าหลังเกมหลังเกมมาเลยอันโตนิโอหลังเกมมา ปั่นไปเลยโหสวยงาม อ๋อผมมาเดี๋ยวเราไปเปิดประตูกันเลยดีกว่านะ อ่าอันโตนิโอเคาะไม้เท้าโชว์มันอย่างนี้ก็โอ้ล้มไปแล้วอ่ะคุณหมอ วิลุกเขาอยู่นี้ด้วยนะ เอาแล้วครับมาเดี๋ยวผมจะมาสอนการเล่นน้องตาบอดแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ท่านดูกันนะโอ้โหบอกเลยว่าการการจุกที่ดีคือการแอบนะครับนะเดี๋ยวดูไว้ดีนะครับแม่อันโตนิโอเนี่ยจะหาผมเจอหรือเปล่าเนี่ยอ้าวหัวใจเต้นแล้ว บอกเลยการเก็บรอยเท้าระดับพระกาฬโอ้โหโอ้ยโอ้ยเสียเสียเสียจึงมาจึงมายังก่อนยังก่อนนะอันโตนะไม่มีรอยเท้านะไม่มีรอยเท้านะ ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกนายอ่ะนายอ่ะคิดมากแล้วนายอ่ะคิดมากแล้วเอาวะเอาวะเฮ้ยเฮ้ยมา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  ยังไงยังไงเฮ้ยเก็บรอยเท้าต่อเออ เก็บรอยเท้าต่อเขาบอกเลยว่าเขาหาผมไม่เจอหรอก ผมนี่แบบ Assassin's Creed เก่าโอ้โห คนเล่นนาอิฟเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้นะครับว่าการเก็บรอยเท้าต้องทำยังไงนะส่วนใหญ่เลยนะเออ เพราะว่าตอนเข้าเก้าอี้เนี่ยเอาว่ะอันโตนิโอว่ะผมเคาะไม้เท้าแล้วเขารู้นะ อันเพราะว่าตอนเข้าเก้าอี้เนี่ยนายอีฟต้องเก็บรอยเท้านะไม่งั้นจะโดนโดนไกลนั่นเองนะ ผมก็ได้ทักษะมาจากการเล่นนายอีฟนั่นเองอ้าวยังไงยังไงหาเจอหรือเปล่าหาเจอหรือเปล่าเราอะ <laughs> เฮ้ยยังก่อนยังก่อนยังก่อนโอ้โห กระโดดเบาๆนะเพราะว่าเราเราย่องแล้วกระโดดนะมันจะไม่มีเสียงนะครับ เฮ้ยเกิดเกิดเราอะหารอยเท้าไม่เจอหรอก <laughs> บอกเลยว่านี่มันโคตรคนโคตรเนียนบอกเลย โอ้ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันโอ้โหเหมือนจะเทเลไปเฝ้าหมอหรือเปล่า เฮ้ย เธอเนี่ยมันใจไล่จริงๆเลยโอ้เอาว่ะเอาว่ะเหมือนจะเห็นเราแล้วนะเก็บรอยเท้าไม่ได้แล้วจังหวะนี้เราต้องจุกออกหลุมไม่ได้ครับผมหาคลิปนี้ผมจุกออกหลุมได้นี่โคตรเท่เลยครับอ้าวยังไงยังไงยิงตัวโน้ตมาแบบนี้ยิงตัวโน้ตมาแบบนี้เหรอพี่น้องนั่นแหละไม้ตรงนี้พักไว้แล้วด้วยนะ สวยเลยสวยเลยกระโดดไปชนหนึ่งทีขับปิ้นมาพอดีครับผมอ่ากระโดดฉีกมาตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมีตัวโน้ตนะครับไปเดี๋ยวน่าจะโดนหนึ่งฮิตแน่นอนจังหวะนี้ยังไงอันโตนิโอมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังก่อนยังก่อนนะตีไม่โดนกระโกนแตะหนึ่งไปก่อนนะผมอ่าครับผมแล้วก็จุกออกหลุมไม่ได้คุณหมอก็จะไหลตายแล้วนะ อ่ะอุ้ยอุ้ยตีเช็คเกินตีเช็คเกินนั่นแหละโดนหลอกโดนหลอก <laughs> ไอ้โดนหน้ากากก่อนกระปินหน้ากากเรามาแล้วอือสวยงามเพื่อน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 โอ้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 ยโอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกคิดมากแล้วเราอ่ะคิดมากแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหอันนี้เราหลบไม่ได้นะ เราหลบไม่ได้แล้วนะ โอ้ ยังไงอ่ะยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนเราไปก่อนเราไปก่อนอุ้ยอุ้ยหมอจะไหลตายแล้วท่านผู้ชมหมอจะไหลตายแล้วลงไปโอ้โหลงชัดเจนเลย โอ้เป็นไงบ้างครับการแอบแบบ Assassin's Creed แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมเอาไปเล่นกันได้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เอาไว้ว่า <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.